สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับ
ข้าวกินน้ำยังเนี่ย
ช่างมาถึงบ่อดินเลยครับนี่ ทำแอร์ครับมา เปิดฝากระโปรงนี่
บ่ให้ผู้อื่นมาเฮ็ดเลยเนาะเฮ็ดแต่ผู้เดียวเนาะสัมปทานไว้บ่
สัมปทานไว้คนเดียว
เขตนี้ช่างเบลสัมปทานไม่หมดเลยครับ หมอแมนหางพี่ แอร์ไม่ค่อยเย็นครับ เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะน้ำยา น้ำยาซึมเนี่ย เดี๋ยวช่างกำลังเช็คให้ พี่ทำเลยนี่ เอา
ไหนตัวไหน
นั่นน่ะข้างบนน่ะ เออออก
โอ้เร็วเยี่ยมมากครับ
เนี่ยเนี่ยดูอ่ะมันมันเป็นน้ำตรงนี้นะแต่ทำไมมันไม่เย็นหรือว่าวาล์วมันตันหรือเปล่า มันไม่ตัดเลยนะ อืม ตรงคอมนี่เป็นน้ำแข็งเลยนะครับแต่ว่าในตู้ลมออกมาไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ครับ
จะเป็นน้ำเย็นแล้ว
ใช่ แผงก็ไม่ร้อนนะพี่แผงก็ไม่ร้อนนะ
ไหนเดี๋ยว
แต่ไม่ตัดเออไม่ตัดเลย
ไม่ร้อนเหรอ น้ำยา
ยาขาดบ่
มัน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 ทำความเย็นไม่ได้ไม่ได้ทุกวันอ่ะ
นั่นแหละดูอ่ะมันมันไม่ตัดเลยนะ
ทุกวันมันจะ
ไปดูข้างในก่อนไหมมันเย็นไหม เดี๋ยวให้ช่างดูก่อน อู้รถนี่แห้งจริงครับคันนี้นี่ไม่มีหยดเลยครับดูอ่ะ สวยงามมากครับ อันนี้สุดจัดครับคันนี้บอกเลยสุดจัด หลัดบอก เย็นไหม
เย็น
นะ
แต่เอาเอาอีกเอาอีก
มันเย็นแล้วบ่
เย็นแล้วเอาอีก
นี่หรือว่าเราจอดไว้บ่
นะ
อ่ะพี่
ครับ
เย็นไหม
เย็นครับ
เริ่มเย็นยังเออนี่เออหรือว่ามันจอดพักปะ
เสียแล้ว
ฮะ
ขโมยไว้ตรงไหนนะ
เจ้ามูนะเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้
เออ เสียเสียเองขโมยสุดเองน้ำยา
เดี๋ยวลองอัดน้ำยาดูดูครับ เร่งเครื่องแล้วนะครับเนี่ย ช่างมาจากเอ่อพนมเปญ ช่างเบล ทำงานมาตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่ได้ล้างเลยครับรถนี้ดูอะ สภาพก็จะประมาณนี้ครับ ยังไม่ได้ล้างเลย ก็มันเพิ่งไม่ค่อยเย็นได้สองสามวันนี่ครับแบบรู้สึกได้เลยว่ามัน เอ่อรู้สึกว่ามันไม่ฉ่ำเหมือนแต่ก่อนครับ ก็เลยให้ช่างมาเช็คดูเดี๋ยวคอมน็อกครับ ระวังสายพานเด้อ
ระบายยากเลย
ฮะ
ระบายยากเลย
มันระบายไม่ทันหรอ เอาน้ำราดไหม ไปเปิดเอาน้ำมาสาดถอดพัดลมมัน มันระบายความร้อนไม่ทันแล้วมั้ง เดี๋ยวลองเช็คดูครับ น้ำยาขาดไหม เร็วเร็ว ทางเบลครับ ช่วงนี้อากาศร้อนครับแอร์ไม่ค่อยดีก็พังบ่อยครับ นี่ขนาดผมเซตระบบไว้ก่อนลงงานแล้วนะนี่ เนี่ยไปข้างล่างไหมล่ะพัดลมมันไหมเปิดฝากระโปรงไหม นี่ฉีดเขาเนี่ย เอาบ้อมเอาบ้อมเอาบ้อม กำลังอัดน้ำยาเข้าไปใหม่ครับมันน้ำยาขาดครับ โอ้ตอนนี้แดดร้อนมากครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูข้างล่างก่อนเย็นไหม หาช่างเบลก่อน เริ่มเย็นแล้วครับ
เสียที่เก่าเลยเลยอ่ะ
ฮะ
ว่าที่เก่า
รั่วดิ
ก็
ตอนนี้ก็รู้สาเหตุแล้วครับ เนื่องจากว่า มันรั่วครับนี่รั่วตรงนี้ เอ่อเป็นโอลิงครับโอลิงมันน่าจะซึมครับ ก็เลยทำให้น้ำยาขาดแอร์ก็เลยไม่เย็นครับเอ่อไม่เย็นมันสู้ความร้อนไม่ได้เนาะอันนี้ก็อากาศร้อนด้วยครับ ก็เลยต้อง ทำใจครับเดี๋ยวมาดูข้างในก่อนเย็นจัง เออข้างในก็เริ่มโอเคแล้วครับ เริ่มฉ่ำแล้วครับ เอฟ ซี เริ่มแก้วแล้ว เริ่มแก้วแล้วเริ่มแก้วแล้ว เติมน้ำยาเข้าไปก็เย็นแล้วครับแต่ว่าจะนานไหมแค่นั้นแหละ เพราะโอลิงไม่ได้เปลี่ยนครับขันเข้าโอลิงโอลิงหมดพอดี นี่ ช่างกำลัง modify ให้ครับ ช่างเบล
ไม่ร้อนไม่อะไรเนาะ
ได้ไหม
ไม่ร้อนไม่อะไรเลย
ร้อนไหม ไม่ค่อยร้อนเนาะ นี่ครับทำงานทั้งวันเอามือวางบนหม้อน้ำได้ครับคันนี้โอ้สุดจัดเลย เครื่องเครื่องนี่แห้งกิ๊กครับ สุดยอด
แต่ว่าคอมแรงดูไม่ค่อยเท่าไหร่เนอะ
นะ
แรงดูของคอมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นี่ เย็นนะ เดี๋ยวช่างเช็คดูให้อีกทีครับ เย็นไหม เริ่มมาอย่าง
เดี๋ยวเข้าดู
โอ้เริ่มเย็นแล้วครับ ดูพัดลมอ่ะพัดลมโคตรแรงอ่ะ แก้ว เริ่มเย็นแล้ว ช่างเบลครับช่างเบล มาถึงที่ครับนี่บริการถึงที่ครับหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ สบายครับ เอาเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับโอเคนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็เย็นฉ่ำพอดีแล้วเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวเราต้องไปเก็บรายละเอียดเข้าบ้านแว็กน้ำยาใหม่อีกทีครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ทุ่งนาครับไม่มีไฟฟ้านะครับเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ